รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมบดินทร์ดุครับ
รัชนีมหานิยมค่ะ
ธีรเมธกิติเสนีคุณครับ
ครับพบกับเรานะครับในรายการรัชกับดุ๊กออนทัวร์นะครับและวันนี้มีพิเศษเลยก็คือมีอาจารย์น้ำมนต์มาเป็น
นะคะ ค่ะ เป็นแขกรับแขกที่ว่าจะพาเราไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ในวันนี้แต่แกรู้จริงหรือเปล่าไม่รู้นะ
แขกพิเศษอืม อ่า ครับ ไม่
อ่านมาเหมือนกันอ่านมาเหมือนกัน
เอาเหรอเหรอเหรอ
เหรออ่า
วันนี้พามาที่ไหนครับเนี่ย
จังหวัดเลยครับเชียงคานครับ
เชียงคานนะครับเออ
เชียงคาน
แล้วตอนนี้เชียงคานก็มีแลนด์มาร์คใหม่ที่เขาสร้างขึ้นมาใหม่ก็คือสกายวอล์กสูงเท่ากับตึกยี่สิบชั้น
ใช่
โอ้โหจากจากข้างล่างเลยนะจากพื้นข้างล่างจากแม่น้ำ
จากข้างล่าง เพราะว่าเมื่อกี้เราขึ้นรถมา
ครับ
ใช่ไหมพอเราซื้อตั๋วเสร็จเราขึ้นรถมาเนี่ย
ชันมาก
เออ
สูงมากเลยอ่ะแล้วเขาบอกความยาวตั้งร้อยเมตรเนี่ย
เนาะ ฮะ
อืม เดี๋ยวขาสั่นเปล่าเดี๋ยว
อาจารย์ขึ้นคนเดียวได้ไหม
ไม่ได้
โอ้ย
มามาร่วมกันอ๋อแล้วอีกอย่างหนึ่งนี่นะครับก็พอขึ้นมาปุ๊บก็จะได้
อะไรครับเนี่ย
บายสีเล็ก
บายศรีเล็กนะครับเอามาไหว้พระพุทธนวมินทร์มงคลลีลานะครับนะครับ
บายสีเล็ก ค่ะ ก่อนที่เราจะขึ้นสกายวอล์กเนาะ
อ๋อ
เราต้องไหว้พระก่อน
ใช่ไหม
ใช่แล้วก็
จะได้ไม่เสี่ยงใช่ไหม
ไม่เสี่ยง
ให้เป็นมงคลก่อนใช่ไหม
ไป ไปไหว้พระกันดีกว่าค่ะ
ไปเหอะ ไปเหอะ
โอ้โห แล้วตรงนี้เขาเขียนว่าพระใหญ่ ภ
ภูคูกงิ้ว
คกงิ้ว
สุดแดนสยามของภาคอีสาน
สุดแดนสยามของอีสานเลย นี่เขาเรียกว่าใบสีเล็กเนาะอาจารย์เนาะ
นะครับ เป็นสีเล็กใช่ก็จะ
พอมาถึง ตรง
ข้างบนละตรงสกายวอล์ก
ใช่ จะสกายสกายวอล์ก
อ่าอันนี้ก็จะรวมอยู่กับค่าเข้าแล้วนะครับ
ใช่
แล้วก็ใครอยากจะทำบุญเพิ่มก็ได้อีกนะครับ
ค่ะ เมืองไทยมีหลายสิ่งให้จดให้จำเมืองไทยของเรามาท่องเที่ยวไปให้ทั่วทุกแห่งทั่วทิศทั่วแดนทั่วแผ่นดินไทยเมืองไทยเรานี้มีของดีมากมายนี่แหละเมืองไทยช่างสวยงามร่มเย็น
ทำไมอย่างนี้มันไม่เสียว
ขาสั่น
เสียว
แต่ถ้าพอเป็นกระจกแล้วมันเสียวเสียวไหม
ช้าๆประธานสั่นทำไมเนี่ย ประธานเขาสั่นนะอาจารย์
นี่ ไม่อาจจะเป็นผมผมเริ่มสั่นไปถึงนู่น
โอ้ย
แรงสั่นสะเทือน
โอ้โห
โอ้ย
รีเหยียบเหยียบคานก่อน
ตายแล
ขอยืนบน้คานก่อนอ่ะก็มีเราสองคนที่ทะลุมาได้ถึง
ว
เขาเรียก
ตรงนี้นะ
ผู้กล้าใช่ไหมประธานไปไหนวะเนี่ยโอ้โหตะกี้ขาสั่น
อยู่ตรงโน้น เอ้ยผมก็สั่นนะ
เหรอฮะ
เสียวเสียว
กลัวเหรอฮะ
อ่ากลัวความสูงอืมเขาเป็น safety
สังเกตอาจารย์จะยืนระหว่างคาน
ใช่
ขึ้นคานเนี่ยขึ้นคานของแท้นะฮะอยู่ตรงนี้ของแท้
ไม่ได้ไม่ใช่แค่ยืนเฉยๆมือก็เกาะ
มือก็เกาะด้วยนะฮะ
เขาบอกตรงนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นของแม่น้ำสองสี
โอ้โห
ก็ถ้ามาที่ เลยแล้ว
ครับ
หรือว่าเชียงคานนะครับถ้ามาที่เชียงคานแล้วก็ขับรถมาอีกแค่ยี่สิบสองกิโล
ถึงจุดนี้เลย
ใช่
นะฮะจุดชมวิว
แป๊บเดียวอ่าแล้วก็บรรยากาศข้างทางก็สวย
ครับ
นะครับ
โอ้โห เหงื่อตกเลยค่ะท่านผู้ชม แบบ มันสูงมากๆนะ มันสูงมากๆ แต่ว่ามันก็คือ safe safety เราอยู่แล้วเราก็คิดแบบนั้นนะนะ ก็ไม่กล้าเดินขา คือเท้ามันหมดแรงมันเฉยๆ มันไม่กล้าขามันอ่อนเหมือนคนเห็นผีเลย
พอจะเข้ามาที่นี่เขาก็ต้องให้เปลี่ย้นไม่ใช่เปลี่ยนสวมอ่าสวมผ้านะครับ
โอ รู้สึกว่า
ซึ่งกันลื่นอะประมาณกันลื่น
ใช่รู้สึกว่าเท้ามันหมดแรงไงก็ไม่รู้อะ
ทำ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 เป็นรอยชายด้วยนะไม่กล้ามองข้างล่าง ทำเป็นว่าทำเป็นรอยชาย
ชีวิต
เสียแค่หกสิบบาทคุ้มนะทั้งค่ารถ
ใช่
ครับ
นะครับค่าสกายวอล์กแล้วก็ยัง่มีใบสีเล็กให้อีกนะครับอ่า
ใช มัน จะไกลว่า
ได้มาไหว้พระด้วยนะ ห้าม
ห้ามอะไร
ห้ามรถบรรทุกขึ้นห้ามรถ
อ๋อแล้ว
ห้ามรถทุกชนิดขึ้น
เออใช่แล้วอาจารย์ขึ้นได้ยังไงเมื่อกี้อาจารย์ขึ้นไปได้ไง
ด้านบนสกายวอล์กอืม นั่งสองแถว
อ๋อ อันนี้คือเขาอนุรักษ์ให้กับพี่น้องชุมชนที่นี่
ใช่ใช่ใช่ก็เป็นการกระจายรายได้หารายได้
เพื่อ จะได้แบบเออกระจายรายได้ให้กับพี่น้องของเราที่จังหวัดเลยนี้ด้วยเนาะ
อ่าฮะ ครับ อืม
ก็ถือว่าช่วยช่วยกัน
ครับ
แล้วแล้วก็เป็นไง ขาสั่นไหม
ขาสั้นสิ
<laughs>
เดินก้าวไม่ออกจริงๆนะ
ใช่
คือ
สวย
คือมันสวยจริงๆนะแต่คนกลัวความสูงก็คงเป็นอาการแบบเราหรือมากกว่าเราแหละนะ
เออมันสวย มี ใช่เท้าอ่อนหมดเลยอ่ะ
อ่า ครับอย่าไปมองข้างล่างนะมอ่งวิวไป
ใช ต้องมองฟ้า
มีเมื่อกี้มีคนแบบว่า
แงนมองฟ้า เอ้ย
เดินอย่างเงี้ย
ลอยหน้าลอยตา
แงนมองฟ้าเนาะ อ่ะ
เดี๋ยวเราจะ ไปกินไอติมก่อน
ไปไหนต่อ หืม
จะไปกินไอติมมันร้อนนะอยากกินอะไรเย็นๆแล้วเดี๋ยวจะพาไปอีกหนึ่งไฮไลท์ของจังหวัดเลย
อ๋อ ลงมาปุ๊บก็จะมีไอศครีมขายนะคะ
มีไหมอ่ะ
ไอศไอมีมะพร้าวกับอะโวคาโด
เอาอะโวคาโด
นี่ ตอนอาจารย์เขาเด็กๆเขาเรียกว่าไอติม
ไหนดูสิ
แต่พอคนรุ่นใหม่เขาเรียกไอศ
ไอศครีมอ่า
ครีม อ่า นี่
อันนี้คือถังหล่อ
อันนี้
ต้น
อะโวคาโดนะคะไอศครีมเป็นกลวยนะคะ
เอากล้วยหรืออะไร ตาต้ากับผสม
เป็นกลวย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวซื้อ
ไอ้นี่ไอติมอะไร
อะโวคาโด
นี่อยากเห็นลูกมันไหม
ใหญ่อ่ะ
นี่ไง
บักมี่ บักอะยังนี่
เขาเรียก
ขนุน
บักมี่
บักนี่
บักมี่
บักมี่
อืม
อ๋อบักมี่
บักมี่
ครับผม
นี่แหละเขาเอานี่มาทำ
บักนี้คืออะไร ไม้พญานาคอันนั้นพ่อปู่
ครับ อ่ะสีทอง
สีทอง อันนี้แม่ย่าสี
สีเงิน
สีเงิน
เงิน ทำไมถึงต้องเลื้อยขึ้นมาจากน้ำ
เออ
ปกติอ่ะเขาจะ
ลง
ลงใช่
อ่าเหมือนที่เราเห็นที่วัดนะเขาจะเลื้อยลงหางก็จะอยู่ข้างบนแล้วก็
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
บันไดลงมาข้างล่างแต่อันนี้กลับกัน
แต่ว่าอันนี้กลับกันขึ้นมาเขาบอกว่าพญานาคต้องการมาไหว้พระ
อืม อ่า
ปู่ปู่ก็ต้องขึ้นมาจากน้ำ
ครับ
ก็เพื่อจะนี่เลยเข้าไปในโบสถ์
น้ำโขงอ่ะนะอ่า อ่า
วัดนี้เขาเรียกว่าวัดท่าคกไม่ใช่คกตำพริกแต่เป็นคกเลย
เป็นคกคอ คอควายกอไก่คก
ใช่แต่ว่าเราเราก็อยากจะรู้เนาะ
ทำไมต้องเป็นท่าคก
อ่ะ
ทำไม
ไปเดี๋ยวไปดูประวัติกัน
ทำไม ปะ
ไปครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะประวัติวัดท่าครกนะครับอืม
อ่า
วัดท่าครกเป็นวัดเก่าแก่ที่อยู่คู่เมืองเชียงคานมานานร่วม
โอ้ สองร้อยปีโอ้โห
โอ้
แต่เดิม
แต่เดิมวัดแห่งนี้ตั้งอยู่บริเวณริมแม่น้ำที่มีลักษณะเป็นคุ้งน้ำวน
ค่ะ คุ้งน้ำวนคุ้งน้ำวน
ซึ่งชาวเชียงคานเรียกว่าคกคกก็แปลว่าน้ำวน
อ๋อ
อืมสร้างในสมัยที่เมืองเชียงคานยังขึ้นอยู่กับมณฑลพิษณุโลกเมื่อปีพศ
โอ้โห
สองสามเก้าห้าก็สองร้อยปีแล้วเนาะรวมสองร้อยปีละอุโบสถเนี้ยมีศิลปะลวดลายแบบฝรั่งเศสอยู่ตรงบริเวณด้านหน้าโบสถ์และขอบหน้าต่าง
อืมอืม อืม อ๋อ ค่ะ
คาดว่าน่าจะได้รับอิทธิพลมาจากสมัยที่ฝรั่งเศสยึดครองดินแดนฝั่งลุ่มน้ำโขงหรือลาวเป็นเมืองขึ้นนั่นเองอ่า
ดินแดน โอ้โหค่ะ อ๋ อ
ส่วนตัวอุโบสถจะเป็นอาคารก่ออิฐถือปูนตามแบบศิลปะล้านช้างตกแต่งด้วยปูนปั้น
อืม ค่ะ
เพดานไม้วาดลวดลายเขียนสีแบบโบราณภายในยังเป็นที่ประดิษฐานพระประธานปางมารวิชัยศิลปะปูนปั้นล้านช้างที่ชาวเชียงคานเคารพบูชามาช้านาน
ของ นานเลยนะเนี่ยไหมคนที่มาทำบุญเอาไว้
นางยี่อ่า ครับ
ชื่อเขายังถูกจารึกไว้ตรงนี้เลยนางยี่
อ่า อุทิศให้แม่ทองสุข
อุทิศ เออใช
อืม่ เห็นไหม
แล้วตรงนี้อีกล่ะ
อันนี้ใคร
ฝั่งโน้นใคร
นางทองแถมนางทองแกม
เออ แสดงว่าทำบุญเยอะมากเขาถึงได้ให้มาอยู่หน้าประตูเลย
คิดว่าเยอะไหม
เยอะ
ไปดูสิเดินขึ้นไปดูสิ
<chuckles> หมี
ว่าเท่าไหร่ถึงจะได้สลักชื่อ
<chuckles>
ได้แกะปั้นชื่อมาอืม
เหรอ โอเคโอเค
พระพุทธรูปสามองค์ในสนนางสิงห์วังอภัยสองร้อยเจ็ด
อ่ะ
เจ็ดสิบบาท
สิบบาทได้อยู่หน้าประตูโบสถ์แล้วอ่ะ
โอ้โห
นายคำพานางนวลนวลจันทร์โสคำได้ทำทานไม่คิดค่าแรงติดดอก
ค่ะ
รอบโบสถ์ลูกนี้
อ๋อโห
อ่าก็ไม่ไม่ได้บริจาคเงินแต่เป็นอ่า
อ่าใช่
แรงใช้แรง
แต่คนเนี้ยคนเนี้ยสองร้อยเจ็ดสิบบาทเนี่ยแสดงว่ามันในยุคนั้นเนี่ย
อ่า ครับต้องเยอะนะ
แพงมากๆเยอะ
ต้องเยอะอืมพระอธิการสายใจ
มากๆค่ะ
นะครับอืมเป็นประธานพร้อมด้วยพระภิกษุสามเณร นะเสริมสร้างพระอุโบสถหลังนี้เมื่อวันที่หนึ่งมกราคมสองห้าศูนย์ศูนย์ น่าจะเป็นพระสามองค์นี้ที่
ใช่
องค์บนสุดเนาะ
อืม
ครับสามองค์ที่เขาบอกบริจาคสามองค์ไง
อ่า
อืม
อ๋อ
วันนี้เห็นว่าจะพาไปอะไรถนนคนเดิน
ถนนคนเดิน
ของเชียงคานเขาบอกว่าที่เนี่ยเป็นแหล่งการท่องเที่ยวที่แบบว่าเนาะ
นะครับ ใช่ใช่
ครับ
เป็นเป็น
ใครมาก็ต้องพลาดไม่ได้
อ่า เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย
ถนนคนเดิน
ครับ
แล้ววันนี้อาจารย์
เราจะได้เห็นวิถีชีวิตเขาด้วยนะ
อาจารย์บดินทร์ดูกับอาจารย์น้ำมนต์
ครับ
จะพาไปถีบจักรยานเล่น เออ
request เหรอ request ได้
ต้องสีแดงด้วยเปล่า
ไม้สิบบาทแค่ค่าเสียบยังไม่คุ้มเลยเนี่ย
เหรอ
เสียบสวยมากท่านผู้ชมไม้ละเท่าไหร่คะสิบบาท
ครับ สิบบาท
อันนี้ตัวใหญ่หน่อย
อืมไม้ละยี่สิบบาทอืม
ยี่สิบบาทนะคะโอ้โหหน้าวัดนะอยู่หน้าวัดคกนะคะแล้ววันนี้ล่ะอาจารย์รู้จักไหม
เขาบอกว่าหอยหอยอะไรอะครับ
หอยนาค่ะ
หอยนาหอยโข่งนาใช่ไหม
หอยนา
ค่ะ
หอยโข่งไม่ใช่หอยเชอรี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ค่ะ
หอยโข่งเนาะหอยนาอร่อยกว่าปลาหมึกอีกนะอาจารย์
น้ำลายพุ่งแล้วอ่ะ
ก็ถ้ามาเชียงคานนะครับตอนเย็นก็ต้องมาปั่นจักรยานเล่นนะครับก็เป็นอีกหนึ่ง activity ของที่นี่นะ มีแบบ ดูพระอาทิตย์ตกแสงสุดท้ายอะไรอย่างนี้นะครับ อ่าเป็นไงครับปั่นจักรยานมา
โอ้โหนั่งซ้อนมาดิ ไม่แบบ
<laughs> นึกว่าจะโกหกท่านผู้ชม
<laughs> ไม่ ตอนแรกก็จะปั่นเอง
อ่า
แต่พอทำไปทำมาปั่นไม่ได้
ตอนที่จะมาขี่ก็แบบอะไรแค่ขี่จักรยานอะไรแค่นี้ทำไมต้องเป็นกิจกรรมแต่พอมาขี่จริงๆแล้วเนี่ยบรรยากาศมันพาไปจริงๆด้วย
เออใช่ อืม
แสงที่พระอาทิตย์มันเริ่มจะอ่อนละกับการ
สวยมาก
decorate ของ
ค่ะ
ของที่พักแต่ละที่
ใช่ค่ะ
สวยๆทั้งนั้นเลย
สวยๆทั้งนั้นเลยเชียงคานเนี่ยไม่ใช่ธรรมดาจริงๆ
นะ
ต้องบอกท่านผู้ชม
พาโนรามาจริงๆ
ถ้าใครมาถ้าไม่ได้ปั่นจักรยานนี่ก็ถือว่า
มาไม่ถึงเหรอ
คุณมาไม่ถึงประมาณนี้เออ
โอ้โห
กิจกรรมที่เรามาเชียงคานเขาบอกว่า
อ่า
ค่ะ
ต้องทำสิ่งต่อไปนี้
ค่ะหนึ่ง
อืม
อะไรบ้าง
มีอยู่ห้าอย่างนะ
เหรอ
ห้าอย่างอ่าเดี๋ยวให้รัฐเดา
อืม อ่าโอเค
อันที่หนึ่งอ้าว
คุณต้องหาโรงแรมนอนที่นี่คุณต้องหา
อ่า
ต้องนอนริมน้ำไม่ได้อ่ะ
แบบบ้านพัก ริมน้ำให้ได้
อ่า
อ่านี่กิจกรรมที่หนึ่ง
ใช่
แล้วที่เมื่อกี้เราพาไปไงที่ขาสั่นน่ะ
สกายวอล์กสกายวอล์ก เดินนี่ขาควิดเงี้ยโอ้โห
<laughs>
สองคุณไหนนะสองสองคุณต้องไปสกายวอล์ก
อ่า อ่า
ใช่ไหมจุดชมวิวที่สวย
ครับ
เอ่อ
มาก
อ่า
เชียงคานให้ได้
ครับ แล้วก็มีอะไรอีก
ข้อที่สาม
ก็ที่เราทำมาเมื่อกี้นี้คือ
อะไรฮะปั่น
ปั่นจักรยาน
ปั่นจักรยา
จักรยานริมแม่น้ำโขง
น
จักรยานสีแดงเนี่ย
เลยนะฮะ
อ่า
นะ
สี
โอ้โห
ริมแม่น้ำโขง
สีดำนะอันที่สี่
ติ๊กตอกก่อน
ถนน
ถนนคนเดินแน
เออ ถน่นคนเดิน
ห้ามปั่นจักรยานต้องเดินเอา
ใช่
โดยเฉพาะเวลาเย็นๆแล้วก็ถึงค่ำเลย
ใช่
ค่ะ
ก็เนี่ยเขา
ต้องมนต์เสน่ห์อยู่ตรงนี้
มันเหมือนมันเหมือนเป็น step เวลาของเขาเลยนะ
ครับ
ค่ะ
พอช่วงเย็นก็เนี่ยก่อนพระอาทิตย์ตกก็มาปั่นจักรยานไป
ครับ
อืม
กลับดูวิวดูอะไรเสร็จแล้วก็พอจะหาอะไรกินปุ๊บเอาจักรยานไปจอดที่โรงแรมคืนเขาแล้วก็เดิน
อ่า เดิน
หาของกินเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูอืม
และห้าล่ะ ห้าล่ะ
สำคัญมาก
อะไรเอ่ย
แต่ต้องสำหรับคนที่ตื่นเช้าๆ
โอ้ยไม่ใช่ละถ้างั้น
ท่านประธานตื่นไหมฮะเช้าๆ
โอ
ไม่ใช่ละ
้
<laughs> มาดูบรรยากาศเช้าๆของเชียงคานทำอะไรเอ่ย
คือใส่บาตร
อ่าตักบาตรข้าว
ใส่บาตรข้าวเหนียว น
ตักบาตรข้าวเห
เหนียว
ะนะครับ
นียวเนี่ย
อ่า
ถ้าคุณ
โอ้
คือได้บุญด้วย
ครับ
ใช่ครับ
ประมาณนี้เนาะแต่
อืมนะเป็น
เป็นวัฒนธรรมที่เขาสืบเนื่องกันมานานมากแล้ว
ว่า
ใช่แล้วก็ไม่ไม่ไม่ใช่เป็นเรื่องยากเลยเพราะ
ค่ะ
ครับ
ว่าที่โรงแรมหรือว่าอ่าที่ชุมชนน่ะเขาจะมี
ครับ
อ่า
จัดเป็นชุดๆให้
เตรียมไว้ให้เลย
อ๋อเหรอ
นะครับอ่าเราก็สามารถไปซื้อแล้วก็ถวายได้เลย
อ
อืมื
มห้าประการแต่
นะ เป็น mission ห้า mission ที่เราจะต้อง
แต่ละ
ให้ได้
พิชิต
ห้าอย่างเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วแต่แล้วแต่แถมอีกอีกหนึ่งอย่าง
อืม อืม มีแถมอีก
มีแถมอีกอะไรอ่ะ
อืม
นวด <laughs> นวด
อ๋อ
โอ้โห เชียงคานเนี่ยร้านนวดเพียบเลย
ผู้สร้างตำนานจริงๆ
<laughs>
นวด รู้เลยนะฮะ
ต้องบอกนะว่าคุณมาที่นี่คุณต้องนวดให้ได้เนี่ยนวดเท้านวดเออนวดตัวอะไรอย่างงี้
เออต้องนวด อ่า อ่
ครับ
เออประมาณเนี้ยเพราะว่าร้านนวดเยอะเลยเออ
า ใช่ไหมเพราะว่าเรา เราเดินแล้วขี่จักรยานแล้วมันเมื่อยใช่ไหม
มันเมื่อยมันเมื่อยเออ
เอานวดซะหน่อยที่โรงแรมเขาก็มีบริการเ
อ่า
ครับ
ค่ะ
ขาโทรเรียกให้
ครับ
ใช
นะมานวดถึงโรงแรมเลย
่ ใช่
นะครับอ้าว
ตอนนี้
คืนนี้จัดซะหน่อยปากก็พูดไปผมได้ยินเสียงท้องประธานร้องแล้วเนี่ย
โอเค <laughs> ไปดีกว่า
สงสัยจะหิว
ไป
นะครับ
ไป
ไปกันครับไปครับ
ไปไปถนนคนเดินกันค่ะ
ครับแล้วตอนนี้ก็อยู่ที่ถนนคนเดินแล้ว
ใช
มาอยู่ห่น้าเฮือนยายบับพา นะตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าสองห้านะ
ฮะ โอ้โห
เฮือนยายบับพา
ยังไม่เกิดเลยเนี่ย
โอ้โหผมก็ยังไม่เกิด
ฮะ
เกิด
เนี่ยนะ
ใช่
เก่าแก่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ก่อนก่อนก่อนผมประมาณสี่สิบปีอ่ะ
โอ
คือ
้
ถ้าเอาจริงๆก็น่าจะร้อยละ
อืม
<laughs> เนียรี่ใกล้ใกล้ร้อยปีแล้ว
โอ้
แล้ว อ่าเมื่อเมื่อกลางวันเดินมาเจอเจ้าของเจ้าของน่ารักมาก
ค่ะ เหรอ
ก็ให้ไปถ่ายลงถ่ายรูป
เหรอ
อ่าถึงเราไม่ได้พักเขาเขาก็ให้โอเคเดี๋ยวเราไปลุยถนนคนเดินกันดีกว่า
เป็น ใช่ไปดูว่ามีอะไรบ้าง
นะเพราะตอนนี้คนก็เริ่มคึกคืนของยายบับพาเนี่ยมีบับพาคาเฟ่ด้วยอ่า
อ๋อ โอ้โห นี่ของเนาะ
นี่ไงนี่ไง
ได้มา
อยาก
อ่
แล้วเนี่ย
ได้โอ้โห อาจารย์เนี่ยเอาเปรียบอ่ะ
า เห็นไหมอ่า
ซื้อแอบซื้ออยู่คนเดียวอ่ะ
<laughs> แล้วอันนี้ก็คือร้านอาหารเฮือนหลวงพระบาง
ค่ะ
ที่เรามากินเมื่อกลางวันไงจำได้ไหม
อ๋อ
อ่า
โอ้ยกลางคืนสวยเนาะ
ครับ
อ๋อเหรอ
ใช่จำไม่ได้
ไม่ได้เลย
คนละ feel กันเลยกลางวันกับกลางคืนนะ
ใช่ใช่
อันนี้ก็น่ารักดีเนาะเหมือนโฮมสเตย์นะ สุเนตา
เออ สิบบาท มันร้อนอยู่นะ
ต้องต้องต้องกินกับข้าวเหนียวนี่มา
ก็ไอ้ข้าวจี่มันไม่ใช่ข้าวเหนียวอ่ะ
เหรอเอาเหรออ้าวเหรอใช่เหรองั้นงั้นเรากินกับหมูแล้วกัน
เหนียว ใช่ ข้าวเหนียวใส่ไข่ใช่โอ้โห
นี่มีหมูมาให้ด้วย
หมูพวง
อือหือ
ข้าวจี่หมูปิ้ง
อืมข้าวจี่หมูปิ้งหรือข้าวเหนียวปิ้งกับหมูหมูหมูทอดสูตรข้าวนุ่ม
คือเขา
นี่กินกับหมู
ขอขอชิมชิม
เขาใส่ไข่ด้วยใช่ไหม
ใส่ใส่ก็คลุกไข่
เอ๊ะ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 
นี่นี่นี่ร้านนวดร้านนวดไม่แน่ใจ เดี๋ยวลองดูสิ อ่านั่นไง
หกอย่างไง
<laughs> เขาบอกห้าอย่างแถมสิ่งที่แถม
แถม แถมอีกอย่างหนึ่ง ใช
คือ่การนวดใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ่าพอเจอร้านก็เลยนวดเลยอ่า
นวดเพื่อสุขภาพ เขาบอกว่านวดแล้วเลือดมันจะไหลเวียนดี
ดีใช่ไหมเออ
เราก็ต้องดูแลตัวเองเนี่ย
เออก็อย่างที่เราบอกเนาะว่าเราก็เดินด้วยขี่จักรยานด้วยนั่งรถมาด้วยเนาะนั่งเค่รื่องมาอีกเลือดมันก็ลงเท้าหมดใช่ไหมก็เลย
อาจารย์ ค่ะ ใช ใช่ ใช่ค่ะ นะ
อืม
เราหนีเที่ยวกัน
ก็ได้ท่านี้แหละคนเข้าเพราะท่านี้แหละ อันนี้เป็นบัวลอยเจ้าดังของเชียงคานเลยนะครับแต่วันนี้พอดีวันที่มาถ่าย หยุด เมื่อวานนี้ไม่ได้มาถ่ายคนเต็มเลย มีทั้งคนไทยทั้งคนต่างชาติเห็นยังไม่กินกะมากินวันนี้ อดครับ เป็นยังไงครับบรรยากาศของถนนคนเดินของเชียงคาน
โอ้
ยังยังเหมือนแบบสมัยก่อนอยู่เลย
ใช่
ใช
ได้กลิ่นอายสมัยก่อนอ่ยู่นะฮะประยุกต์ด้วย
เนาะ คือเขาเขาคีปไว้มากเลยรักษาแบบดีมากนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วทุกคนก็แบบน่ารัก
ครับ
ใช
นะ
่
แม่แม่ที่ขายของพ่อพ่อที่ขายของก็ nice มากถามอะไร
<laughs>
วันนี้เราก็ทำไปครบสี่ mission แล้ว
ครับผม
เหลืออีกหนึ่ง mission
ทำอะไรนะ
ไหว้พระ
พรุ่งนี้เช้า
อ่าตักบาตรข้าวเหนียว
ใส่บาตร อ
อืมนะ
ื ม
เดี๋ยวติดตามกันนะครับว่าอีก mission หนึ่ง mission สุดท้ายของเรา
ค่ะ
ครับ
นะครับจะเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ ค่ะ โอเคเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
อภิวาทนาสีลิสนิจังพุทธาปจายโนชัตตโลธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพระลัง
ค่ะ
สาธุ ก็นี่ก็เป็น mission สุดท้าย
ใช่
ครับผม
เอ่อที่
อีกกิจกรรมหนึ่ง
ที่ห้าหรือที่หก
สำหรับคน ตื่นเช้า
ที่ห้า
<laughs> เมื่อวานชิงไปแล้วนี่
เอ้า ใช่ใช่
<laughs> ชิงนวดไปแล้วก็
<laughs> ค่ะ
วันนี้เช้านี้ก็มาปิด mission ของเชียงคาน
ครับ
นะครับก็ตักบาตรข้าวเหนียวตอนเช้า
ค่ะ อืม
ทางที่พักโรงแรมเขาก็จะจัดอย่างเงี้ย
อ่า
เสื่อไว้ให้แล้วก็ชุดถวายไว้ให้
ใช่
ก็มาลงมาแค่ลงมาก็มา ใส่บาตรได้
บรรยากาศเขาอะเก่าๆนะจ๊ะเนาะ
ยังเป็นแบบว่าบ้านเรือนเก่าอยู่เลยนะครับ
ใช่แบบเขาอนุรักษ์เอาไว้อะ
เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูโรงหนัง
ฮะ
ภูเชียงคานเป็นโรงหนังเก่าเป็นแกลเลอรี่นะ
เป็นโรงหนังเก่าที่ที่เราที่เรามาพักกันเนี่ยเป็นโรงหนังเก่า
กระแต เจอโปสเตอร์ใหญ่ของหนูเลยนี่วันลีนะครับ โอ้นี่เป็น โปสการ์ดนะครับ เป็นการเที่ยวเชียงคานอย่างเต็มอิ่มกันเลยนะไปทุกแบบ
โห
ทุกกิจกรรมที่เขาเขาวางไว้ให้
ใช่ครับ
ใช
เลยนะครับเออ
่ค่ะ
ก็อยากเชิญชวนเนาะ
แล้วก็ อืม
อืมให้พี่น้องคนไทยหรือคนต่างประเทศก็ได้สปปลาวก็ได้ที่ดูอยู่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะครับ
ใช่
มาเที่ยวตรงนี้นะข้าม
<chuckles>
<laughs>
มาแล้วบอกเรือแปดสิบบาทเอง
อ๋อข้ามฟาก
อ๋อข้ามฟากมาจากนู่น
ใช่ใช่ ฝั่งนู้น
มา
มาหา
อืม
แปดสิบ
เรา มาที่นี่
ใช่
คนไทยก็ไปเที่ยวฝั่งลาว ฝั่งลาวก็มาเที่ยวฝั่งไทยปลื้มมากๆอ่ะ
ใช่ ใช่
ทริปเนี้ยแบบโอ้
ฮะ
เราเห็นบรรยากาศเนาะ อดีตชาติเลย
แล้วก็ <laughs> แล้วก็จบทริ
อ้าว
นึกถึงอดีตชาติ
ปด้วยการทำบุญด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อืม ก็ฝากไปทางพี่ๆน้องๆผู้ชมทางบ้านด้วย
ค่ะ
ครับผม
นะครับอืม
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคคำถามท้ายรายการกันเลยดีกว่าอ่ะรางวัลมีอะไรบ้างครับวันนี้
วันนี้มีกาแฟข้าวตอง
โอ้โห
ครับ
หนึ่งรางวัลเลยนะคะ
อร่อยมากอันนี้ครับ
ครับแค่นั้นเหรอ
แล้ว ไม่ยังไม่พอ
อืม
ครับ
กาโน่ดริงอีกหนึ่งรางวัล
ครับ อย่างละหนึ่งรางวัลใช่ไหมครับ
ใช่อย่างละหนึ่งรางวัลและของอาจารย์ล่ะ
พิเศษ
ไม่ใช่ของ
พระท่าน
ด้วยเหรอ
ผม
ฝากมา นี่
พิเศษด้วย
ใช่
ก็เป็นพระจากท่านเจ้าอาวาสวัดหน้าพระเมรุนะครับอีกสามรางวัล
ค่ะ อ๋อ ใช
โอ
นะครับ
่
้
โอ้
คำถามประจำวันนี้มีอยู่ว่าที่เรายืนอยู่ที่เนี่ยอำเภออะไร
อะไร ข้อที่หนึ่งตอบ
เชียงยืนอำเภอเชียงยืนใช่เพราะเรา
<coughs>
เชียงยืนอ่
ยืนอยู่ไงเพราะ
อ๋อ
า
เรายืนอยู่ตรงนี้เรายืนอยู่ตรงนี้อำเภอเชียงยืน
เชียงยืนเชียงยืน มีด้วยเหรอวะข้อ
ข้อสองล่ะครับ
เคย
ที่สองคือเชียงคานค่ะพี่บ๊อบเห็นไหม
นั่นเห็นไหม ไม่ไม่คานก็ยืน
อ่า
เพราะว่าเราขึ้นคานแล้วไง
อ๋อ
<chuckles>
วันนี้เรายืนอยู่ที่อำเภออะไร
คำตอบข้อ
ค่ะ
นะครับข้อหนึ่ง
ที่หนึ่งครับอำเภอเชียงยืน
นะ
สอง
คำตอบข้อที่สอง
ข้อสอง
อำเภอเชียงคานค่ะ
ครับผมอ่ารีบตอบมาทางหน้า Facebook ที่อยู่หน้าจอนี้เลยนะครับหรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code หรือว่าโทรมาก็ได้นะครับ
ครับผม
ค่ะ
ตอบคำถามมารับรางวัลไปเลยนะครับ
ค่ะ
วันนี้เวลาหมดแล้วเราสามคนคงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกับรายการรัชกับดุ๊กออนทัวร์นะครับทุกวันอังคารเวลาห้าโมงครึ่งนะครับโอเคมันเรามาอยู่ที่นี่ไงเรามานอนพักที่ภูผู้เชียงคานนอนหลับสบายเป็นโฮสเทล
อืม ค่ะ ใช่ เอาโอ้โห โอ้โห นี่
หืม
เอ้ยไปแก้ก่อนเขาเขียนผิดผู้เชียงยืนนะเขาเขียนเห็นไหมนะ
อะไร อ๋ออุ้ย ไม่
อ๋อ
อ่านยังไงไปคานนั่นเหรอเอาไม่ใช่เหรอ
ได้ใบ้นะ ไม่ได้ใบ้นะ
ค่ะ นะคะ
<laughs> นะก็มาพักกันวันนี้เราไปก่อนแล้วครับ
ไปก่อนแล้วนะ
ครับบ๊ายบายคร
บ๊ายบายคร
คะบ๊ายบายัค่
บสวัสดีครับ
ับ
ะ อย่าลืมชมรายการทุกๆวันอังคารนะคะ